ขายที่ดินชานเมืองจันทบุรี หนึ่งไร่สองงาน ห้าสิบ ตารางวา หมู่ สิบ ตำบลแสลง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ติดถนนสามด้าน โฉนดจัดแบ่งล็อกขายได้ บรรยากาศดีวิวสวย วิวเขาล้อมรอบ ไฟฟ้าประปาเข้าถึง ห่างจากสี่แยกเขาไร่ยา ห้า กิโลเมตร ขายเพียง สามล้านบาท